พี่แม่คะ่ะจ้องจองแบบนี้ก็แสบตาหรอคะ่ะนี่ซูมอะไรคะอ้าไม่ให้จ้องจองจะให้จ้องอะไรละจ๊ะพี่แม่คะติดจอแบบนี้นะคะเดี๋ยวสายตาก็เบลอหมดนะคะเบลอว่ารักแท้แบบว่ารักเธอทุยฉันก็อยากจะดูแลดวงตามจะได้มองเบียกับลูกชัดๆัด้เป็นยไงนี่เลยคุณมีสิ่งนี้นะคะช่วยเติมสารอาหารดีๆให้กับดวงตาของคุณกิฟต์รีนเอลซีวิ LZV3X มมีส่วนประกอบของ1แอสเทอร์เวนทีนสารสกัดจากบิลเบอร์รี่สวิตามินเอสวิตามินอีซึ่งมีงานวิจัยว่าช่วยต่อการดูแลดวงตาที่สำคัญป้องกันอันตรายจากแสงสีฟ้าจากจอโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์ที่ใช้เวลานานๆนะคะคุณสังเกตใครว่าความรักทำให้คนตาบอดนี่นะก็จัดนี่ไปเลยจ้าเกิฟเวอรีนอ็กซ์แถมกินละเซ็กจัดด้วย